เฮ้ยน้องหยุดหยุดเลย
อะไรพี่
หยุดเลยมีอะไรส่งมาให้หมด
ไม่มีหนูไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มีหมุนดูดิหมุนดูดิ หมุนดูดิ
ไม่มีพี่
หมุนดูดิ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีพี่มาปล้นเหรอ
มีอะไรส่งมาให้หมด ใช่
พี่ค่อยมาพรุ่งนี้ได้ไหมอะ
พรุ่งนี้อะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ค่อยมาเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูใส่สร้อยทอง3 บาทมา
ของ3 บาทแล้ววันนี้ทำไมไม่ใส่มา
ใช่ วันนี้หนูลืมไม่ได้หนูรีบหนูจะไปข้างนอก
ไปข้างนอก
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูใส่ข้อมือโรเล็ก
โรเล็ก
ใช่
แล้วพรุ่งนี้จะมาตรงนี้ใหม่ไหม
มาตรงนี้แต่ว่าเนี่ยหนูลืมมากเลยแล้วหนูลืมเอาตังค่ารถมาพี่มีให้หนูก่อนไหมล่ะ
มีให้ก่อนแต่พรุ่งนี้จะมาตรงนี้
เอา มาแน่นอน
จะไปกลับบ้านแล้วก็จะมาใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวกลับบ้านไปใส่สร้อยทองข้อมือทองอะไรมาก่อน
พี่ก็เพิ่งไปเอาของเขามา1,000ตะกี้
เหรอ
แต่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้หนูมาจริง
มา
เอามาเถอะพี่1,000แล้วพี่คิดดูพรุ่งนี้หนูใส่สร้อยทอง3 บาทมาตอนนี้
ที่เดิมเวลานี้นะ
ที่เดิมเวลานี้โอ้โหคุ้มมาก
โอเค
ขอบคุณมากนะพี่
แต่อย่าแจ้งตำรวจนะ
ไม่แจ้งไม่แจ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มานะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมา
ไปเลยพี่หลบอยู่ที่เดิม
โอเค